สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ 17 หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ 151 เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลย เนื้อเรื่องจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ทางฝั่งทีมญี่ปุ่นนำโดยอาโตเบะคู่กับอิริเอะเจอกับทีมเยอรมันที่ส่งเทสกะคู่กับคิวพีลงมาเจอกัน ผลการแข่งขันทีมเยอรมันสามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย 6-0 เกม แล้วยังไม่พออีก ทางทีมเยอรมันต้องการที่จะปิดเกมเลยส่งวอล์กมือโปรเทนนิสสุดแกร่งจากทีมเยอรมันลงมา ซึ่งทางฝั่งญี่ปุ่นถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก โดยทางโทคุงาวะเลยอาสาออกตัวมาแข่งในรอบนี้ โออิชิเห็นแบบนั้นเลยพูดออกมาว่า นักกีฬาตัวแทนม.ปลายคือคุณโทคุงาวะสินะ แล้วนักกีฬาตัวแทนม.ต้นล่ะ จะเป็นใครดีล่ะฮะ แต่แล้วเจ้าอาโตเบะอยู่ๆก็หยิบกระเป๋าเป้ของเขาขึ้นมา อิริเอะเลยอุทานขึ้นมาว่า เฮ้ย เดี๋ยวสิ จะไปไหนน่ะอาโตเบะคุง ทางซาราดะเลยตะโกนไปหาอาโตเบะอีกว่า เฮ้ย อาโตเบะ นายคิดจะไปไหนของนายน่ะ เกมยังไม่จบเลยนะ อยู่ที่นี่ก่อนสิ แล้วอาโตเบะเลยหันมาตอบว่า ฉันพบสิ่งที่ตัวเองขาดแล้วล่ะ จากนั้นอาโตเบะก็ได้เดินออกจากสนามไป ซาราดะเลยคิดอยู่ในใจว่า นายจะไปฝึกฝนใหม่งั้นเหรอ ชิไรชิเลยพูดเสริมไปว่าอาโตเบะคุงและก็คนที่มีประสบการณ์ในการแข่งขันมากมายอย่างคุณอิริเอะขนาดจับคู่กัน ยังไปไม่รอดเลยเหรอเนี่ย คิเทะเลยพูดอย่างเลือดเย็นไปว่าฮึแค่นี้เอง กลัวหรือไง น่าอายชะมัดเลย แล้วบุญตาก็ออกมาพูดเชิงถอดใจอีกว่า ก็มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ คิเทริสึอีกฝ่ายเป็นถึงแชมป์เยอรมันเลยนะ เราคงไม่มีทางทำอะไรได้อีกแล้วล่ะ ทางโออิชิก็รู้สึกถอดใจเช่นกัน แล้วก็พูดว่า ฮ่า นี่สินะ ฝีมือระดับโลก ทางเจ้าคิริฮาระทำสีหน้าแบบไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ แล้วพูดออกมาว่า บ้าจริง นี่พวกคุณเป็นอะไรกันไปหมดครับ กลัวพวกเขางั้นเหรอ ทางคินทาโร่เลยตะโกนแทรกมาว่า ไม่ว่าใครจะลงแข่ง ฉันก็จะไม่ยอมแพ้หรอกน่า ทางโอนิได้ยินแบบนั้นเลยคิดอยู่ในใจว่า รู้สึกว่าพวกเด็กมอต้นทุกคนกำลังสับสนกันอย่างหนักแล้วละซึ่งทางยูกิมุระเลยบอกกับทุกคนไปว่า โทษทีนะทุกคน เกมนี้ให้ฉันลงแข่งเอง คงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ทางซานาดะรู้สึกตกใจแล้วพูดออกมาว่ายูกิมุระนี่นายจะลงแข่งงั้นเหรอ ยูกิมุระเลยตอบกลับไปว่า ใช่แล้วล่ะ จากนั้นกรรมการเลยให้ทั้งสองทีม ลงมาในคอร์ตแล้วก็ประกาศว่าจากนี้ต่อไปจะเป็นการแข่งขัน P World Cup คู่ที่ 3 ทีมเยอรมันยูเกนวาลิสลิสวอล์กและแฟรงเกนสไตรเดอร์จากทีมเยอรมัน พบกับโทคุงาวะคาซุยะและยูกิมุระเซจิจากทีมญี่ปุ่น เริ่มการแข่งขันได้ จากนั้นก็ one set match ทางเยอรมันเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน ซึ่งคนที่เสิร์ฟก็คือวอล์กนั่นเอง แล้ววอล์กก็สปริงตัวโดดขึ้น แล้วเสิร์ฟลูกอย่างแรง ซึ่งลูกเสิร์ฟที่วอล์กตีออกไป มีความเร็วและแรงเป็นอย่างมาก ทางฝั่งทีมญี่ปุ่น เลยได้แต่มองแทบไม่ได้ขยับเลยทีเดียว ทางโทคุงาวะถึงกับอึ้ง แล้วคิดอยู่ในใจว่า เร็ว เร็วมาก ความเร็วนี่มัน หรือนี่คือความห่างชั้น ระหว่างตัวเรากับฝีมือระดับมือโปรสินะเนี่ย แต่โทคุงาวะก็ได้งัดใช้ท่าไม้ตายท่า Black Hole mark ตำแหน่งจากด้านหลังเพื่อป้องกันลูกเสิร์ฟของวอล์กซึ่งท่านี้จะดึงดูดลูกเข้าไป แล้วลูกจะมาโผล่ตรงหน้าโทคุงาวะ แล้วโทคุงาวะก็ได้ตีลูกโต้กลับไปอย่างง่ายดาย ทางวอล์กเห็นท่า Black Hole ของโทคุงาวะถึงกับอึ้ง ถึงกับพูดออกมาว่าโห ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย จากนั้นแฟรงเกนก็ได้กระโดดตัวขึ้น แล้วตีท่า smash ไปอย่างแรง แต่วอล์กได้ตะโกนหาแฟรงเกนไปว่า อ่านทางบอลให้ดีก่อนสิแฟรงเกน ไม่งั้นเราแย่แน่ๆ ซึ่งก็ไม่ทันเสียแล้ว ลูกที่แฟรงเกนตีไปถูกโต้กลับอย่างรวดเร็ว เสียงดังตุบ แล้วยูกิมุระก็ได้บอกไปว่า คิดจะทำคะแนนด้วย smash แบบนั้น ไม่มีทางทำแบบนั้นได้หรอกกำลังฝันกลางวันอยู่หรือไง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ 17 หรือจะตรงกับมังงะตอนที่ 151 แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วกันนะครับ ที่ได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนปี 2 สุดแกร่งกันนะครับอ่ะเริ่มจากคนแรกเลยนะครับ บอกว่าปี 3 อันดับ 1 คงเป็นฟูจิชูสุเกะอวยส่วนตัวนะครับโอ้โหก็คือชอบฟูจิใช่ไหมครับเนี่ยอ่ะถ้าเป็นตามความคิดส่วนตัวของแอนนะครับถ้าตามเนื้อเรื่องจนถึงภาค World Cup ตอนนี้ ถ้าเป็นอันดับ 1 ของปี 3 นะครับ ก็น่าจะเป็นเทสึกะแหละครับ เพราะว่าตอนนี้เขาโหดจริงๆนะครับต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่ 2 นะครับ ของคุณคุโรซาวะนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับก็มาทุกคลิปเลยนะครับ บอกว่ามีโมเมนต์คู่บุนตะคิเทะใน World Cup เยอะไหมคะก็ถ้าเป็นบุนตะกับคีเทนะครับเนื้อเรื่องก็จะแบบน้อยไปหน่อยครับ คือตัวละครนี้ไม่ค่อยโผล่มาสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบทพูดบ้างแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงแข่งเลยนะครับ ก็คือตามนี้นะครับ ก็ต้องลุ้นๆกันไปนะครับต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่3นะของคุณมายานะครับ บอกว่าอาโตเบะบทท่าแพ้ราบคาบ ก็เป็นน่าเสียดายแล้วก็น่าเสียใจมากเพราะว่าตัวละครนี้อาโตเบะแข่งแป๊บเดียวแค่ไม่ถึงครึ่งตอนแพ้ยับเยินเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเจ้าอาโตเบะเหมือนกัน ก็ต้องลุ้นๆกันไปนะครับว่าอาโตเบะในตอนต่อไปแล้วก็แมตช์ต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ บอกว่าของคุณบุญญานุชนะครับ บอกว่าขอบคุณค่ะเอาตอนต่อไปมาลงด้วยนะคะ ก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่มารับชมนะครับ ก็จะพยายามให้เร็วที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ